สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับเกม rox ค่ะ วันนี้ป้าอี้จะชวนเพื่อนๆไปทำ quest กระดานกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มี quest กระดานเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุด ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆไปเล่นกันนะคะ เอ่อ ถ้าน้องๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนไม่ทราบนะคะว่าแผนที่เนี้ย quest กระดานอยู่ตรงไหนให้เรากดไปที่แผนที่นะคะ แล้วก็เลือก เอ็น พี ซี นี้ เอ็น พี ซี แผนที่นี้นะคะ หาคำว่า Mission Board นะคะ เพียงแค่เท่านี้ระบบก็จะนำทางเพื่อนๆไปเองได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปหาเลยนะคะ นี่เรามาถึงกระดานบอร์ดละ โอเค อย่างที่ป้าบอกนะคะ ในทุกๆวันเนี่ยทางเกมเขาจะให้ quest มาทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ quest กระดานเนี่ยก็คือจะเป็น quest ปกตินะคะ มีทั้งหมด สิบ quest นี่วันนี้ป้ามี quest ที่ได้รางวัลสองเท่าถึงสองอันเลยค่ะ ก็คือ quest นี้กับ quest อันนี้นะคะ กับ quest อันนี้นะคะ แล้วก็ quest กระดานอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่ตอนนี้ทางเกมเขามีมาให้นะคะ เพราะว่าเขาจัดกิจกรรมใหม่นะคะ ก็คือ quest นี้เราสามารถกดดูเมนูด้านบนนะคะ เมนูด้านบนเนี้ย อ่า quest ที่สอง ชุดที่สองเนี่ยก็จะมีอีกสิบ quest นะคะ วิธีการทำของป้าเนี่ยนะคะ ก็คือป้าจะกดรับให้หมดเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนเนี่ยทำตามอย่างป้าหรือเปล่า ข้อเสียของการรับทั้งหมดนะคะ มีแค่อย่างเดียวก็คือมันเยอะแล้วมันก็จะงงนะคะ กดไปให้หมดเลย ป้าก็จะกดหมดเลย มีสองชุด ยี่สิบ quest นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าเวลาป้ากดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ป้ามีวิธีการทำอย่างไร รายชื่อ quest ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ นี่ มันจะมีคำว่าประจำวันเป็นสีม่วงนะคะ วิธีการของป้าก็คือป้าจะเลือกทำ quest ที่ป้าอยู่ที่เมืองนั้นๆก่อนนะคะ อย่างเช่นกรณีนี้ป้าอยู่ที่พอนเทล่า ป้าก็จะทำ quest ที่เมืองนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็คืออันนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่า quest ไหนอยู่ที่เมืองของเรา ก็คือตรงชื่อ quest นะคะ จะขึ้นเป็นตัวเลข ก็คือเป็นความห่าง ณ จุดที่เราอยู่กับ เอ็น พี ซี ที่เป็นเจ้าของ quest นะคะ ว่าห่างกันเท่าไหร่ อ่า ตรงนี้เราก็จะรู้ว่า quest นี้อยู่ที่เมืองที่เราอยู่นะคะ เราก็กดไปเลย ส่วนใหญ่ป้าก็จะ skip เลยนะคะ เราจะไม่อ่านอะไรมากมายเสียเวลา แล้วก็กดดูอีก อ่า เจออีกอันนึงแล้ว ห่างจากเราไป สี่สิบ เมตรเอง อืม โอเค นะคะ อ่า มีอีกไหม พายอน มอร็อก อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไป พอนเทล่าเซา อ่า อยู่ข้างใต้เราเดี๋ยวเราค่อยไป อ่า อันนี้ห่างจากเราอีก สี่สิบเจ็ด เมตร อ่า ไปคุยกับเขาหน่อยนะคะ ทำไมป้าถึงเลือกทำที่เมืองของเราก่อน เพื่อนๆดูนะคะ เวลาที่เรารับ quest มาปุ๊บ เขาก็บอกให้เราเนี่ยไปกำจัดซีรอม ก็คือซีรอมเนี่ยเป็น monster นะคะ อันนี้อยู่ใน dungeon ที่ชื่อว่าสฟิงค์ เพราะงั้นสฟิงค์เนี่ยอยู่ที่มอลล็อก เพราะงั้นการที่เรา เรา เรากด quest อันนึง แล้วเราก็ไปทำ quest เลย แล้วเราก็กลับมาอีก เพื่อดูว่า quest อื่นมียังไง มันเสียเวลาค่ะ เราก็คือป้าก็จะรับให้หมด แล้วก็จะดูทั้งหมดเลย รับ quest ที่เมืองเราที่เราอยู่ก่อน เผื่อบางทีเขาให้เราไปตี monster เราจะได้ไปทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเมืองที่สองที่ป้าจะไปก็จะไปมอลล็อกนะคะ อ่า ทีนี้ quest เนี่ยมันมี ยี่สิบ quest เพราะงั้นคลิปป้าก็จะยาวมากเลยถ้าป้าทำทั้งหมดเลย เพราะงั้นเดี๋ยวป้าขอตัวไปทำ quest ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อป้าทำ quest เรียบร้อยปุ๊บ แล้วเราจะกลับมาแล้วก็มาดูกันอีกทีว่าถ้าเราส่ง quest เนี่ยเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะเพื่อนๆ อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาแล้วนะคะ ป้าก็ได้ไปรวบรวม quest ส่ง quest ทั้งสองชุดเรียบร้อยแล้ว มาดูกันนะคะว่าป้าทำเรียบร้อยหรือยัง นี่ไงเป็น quest ชุดแรกนะคะ อันนี้เป็น quest ปกติที่ทางเกมมีให้ทุกๆวัน เพื่อนๆสามารถเข้ามาทำ quest นี้ได้ทุกๆวันเลยนะคะ ส่วนอีกกระดานหนึ่งก็จะมี สิบ quest เหมือนกัน เป็น quest ที่ถ้าเราทำเสร็จเราจะได้ของขวัญเป็นกล่องสุ่มลูกเต๋านะคะ มาดูกัน สำหรับ quest ปกติเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือได้ job ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ ได้เงิน แล้วก็ได้ค่า Blessing Odin นะคะ ค่า Blessing Odin ก็คือตรงนี้นะคะ ดูว่าของป้ามี เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ทับ หนึ่งหมื่น ดูนะคะว่าถ้าป้ารับ quest เอ้ย ถ้าป้าส่ง quest เรียบร้อยแล้วเนี่ย Blessing Odin เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไหมนะคะ อ่า รับให้หมดเลย รับให้หมดเลย วันนี้ดีใจจังเลย ได้ ได้ เอ่อ รางวัลคูณสองนี่มาตั้งสอง quest นะคะ ปกติจะได้ยากมาก อ่า อันนี้รับ quest ปกติเรียบร้อยเลย เห็นไหมคะ จาก เจ็ดพันเก้าร้อย ขึ้นเป็น เก้าพันหกร้อย อื้อหือ ต่อไปก็มารับอีกหนึ่งอัน ก็ส่ง quest ให้หมดเลยนะคะ สิบ quest ป้าใช้เวลาทำ quest ยี่สิบ quest นี้ประมาณเกือบสี่สิบนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เรียนอยู่หรือว่าต้องทำงานเนี่ย อย่าเอาเวลาตรงนั้นน่ะมา มาเล่นเกมนะคะ อ่า เรามาดูว่าอีกกระดานหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เขาให้เรามาก็คือเป็นกล่องสุ่มลูกเต๋านะคะ เห็นไหมคะ ป้าได้มาทั้งหมด สิบ กล่อง มาลองเปิดกันเลยทั้งหมด สิบ กล่อง นี่ไงลูกเต๋าเต็มเลย ลูกเต๋าอันนี้นะคะ เราก็เอาไว้สำหรับไปเล่นกิจกรรมทดสอบแดนอัศจรรย์นะคะ ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้ นี่กดเข้าไปก็จะเป็นการทดสอบแดนอัศจรรย์ ก็ถ้ากดไปทันทีมันก็จะเข้าไปสู่เกมกิจกรรมที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ เหมือนเราเล่นทอยลูกเต๋าอะค่ะ แล้วก็จะมีเงินของรางวัลในนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้อะไรนะคะ แต่วันนี้ป้าชวนเพื่อนๆมามาทำ quest กระดานกันอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำ quest สิ้นสุดลงละนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปของป้านะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ วันหน้าเดี๋ยวป้าจะทำคลิปทำ quest อื่นๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามป้าได้นะคะ ถ้าป้ารู้ ป้าก็จะตอบให้ทันทีเลย แต่ถ้าตรงไหนไม่รู้ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะ เพราะว่าเกม Ragnarok สำหรับมือถือเนี่ยก็ถือว่าใหม่สำหรับป้า ป้าจะเป็นคนที่เล่น Ragnarok รุ่นบุกเบิกอะค่ะนะคะ เพราะงั้น ฟังก์ชันใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยรู้ แต่ถ้ารู้ตรงไหนก็จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ น้องๆ ตัวเล็กๆที่แบบว่าอยากเล่นเกมอะไรเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เขาจะไม่ค่อยรู้ก็ถามมาได้เลยนะคะ ติชมมาได้เลย ป้าจะได้พัฒนาในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ